ได้เวลาเข้าครัวกันแล้วจ้า วันนี้เราจะทำผัดพริกแกงนะ ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ใบมะกรูด เราต้องแวะมาเก็บใบมะกรูดที่สวนนะ แต่ว่าเธอ เก็บใบมะกรูดให้หน่อย
เอากี่ใบ
เอาสักประมาณห้าใบ
ไปทั้งกิ่งเลยไหม
ห้าใบ เอามาจ้ะ ได้แล้วใบมะกรูดของฉัน พอเราได้ใบมะกรูดมานะ เราก็จะเอามาหั่นฝอยจ้า เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นเส้นเล็กๆเนาะ ก่อนที่เราจะหั่นนะ เราก็ต้องฉีกเอาก้านมันออกก่อน ใบมะกรูดนี้เราจะเอามาใส่พริกแกงนะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดถั่วฝักยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอามาหั่นจ้ะ ชิ้นประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ เท่าๆกัน พอน้ำมันร้อนแล้วนะ ก็ใส่พริกแกงเผ็ดคุณเพ็ญศรีลงไปเลยจ้า โอ้โห ฉุนมาก ใส่หมูลงไปเลยจ้า พอหมูใกล้สุกนะ ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเราชอบกินถั่วนิ่มๆเนาะ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ไป ลุย พริกแกงเผ็ดคุณเพ็ญศรีนี่แบบฉุนได้ใจอะ่ะ โคตรหอม เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานเล็กน้อยค่ะ บอกเลยว่าเราปรุงรสแค่นี้จริงๆ เฮ้ย เราก็จะใส่ใบมะกรูดในสวนของเราลงไปจ้า นี่ขนาดเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ใบมะกรูดนะ มันฉุนยังหอมขนาดนี้ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว จัดเสิร์ฟเลยจ้า ว้าว ว้าว ทาดาน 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 ตักข้าวมาจ้า